ยิ้มอะไรยิ้มเขินดิ <laughs> เดี๋ยวนี้นะคะจะมาติดตามชีวิต A day in a Good morning น่ารักไหมคะวันนี้ หลังกล้องเงียบมาก พูดได้ พูดได้
เวนเซอร์
A day in the life of the influencer and superstar and actor and actress and ghost
ค่ะทาดาด้วยทาดา
<laughs> ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมี plan ไปถ่ายแบบนะคะ ให้กับรองเท้า Loptel อุ๊ย อะไรอะอะไรอะไรอะแบรนด์อะไรอะก็เดี๋ยวนี้จะไปถ่ายแบบนะคะ ที่แถวถนนบรรทัดทองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปหาข้าวกินแถวสยามกัน ทำอะไรก็ทำทำเลย ดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้ influencer superstar actress แล้วก็ ghost แบบเราทำอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะแต่งหน้าเป็นคอนเซปต์แบบค่อนข้างที่จะแฟนซีหน่อยนะคะ เพราะว่ารองเท้าเราที่ได้มาเนี่ยเป็นสีชมพูแล้วก็สีเขียว ก็เลยอยากจะให้มีความเป็นแบบ natural อ่ะเดี๋ยวเอารองเท้าให้ดูเอารองเท้าให้ดูอ๋ออันนี้รองเท้าสีเขียวกับชมพูนะคะ น่ารักไหมคะเอ้ยเห็นไหมอันนี้รองเท้าหรือคนทำไมตอบไม่เต็มใจ น่ารักไหมคะฮัลโหล
วันนี้ให้เรนนี่เล่านิดนึงค่ะว่าแบรนด์รองเท้าที่รับมาถ่ายแบบนี้เป็นอะไรยังไง
ก็คือว่าได้ตัวของเป็นแบรนด์ Loptel มานะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นแบรนด์อะไรเนาะ ก็ได้มีการคุยกับแบรนด์ค่ะว่าสรุปแบรนด์คืออะไรยังไงใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ได้รู้คอนเซปต์ของแบรนด์แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยแบรนด์นี้มันน่าสนใจนะ เขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์เราด้วยก็ แล้วทีนี้รองเท้าคือคือมีความเท่ มีความ street แล้วก็มีความพรีเมียมเหมือนเราไหมเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นตรงกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ตรงกับคอนเซปต์ที่เราอยากจะ represent ในตัวตนเราด้วย ก็เลยรู้สึกอุ๊ยรับงานเลยดิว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 ชอบชอบชอบซึ่งนี้เป็นแบรนด์เปิดใหม่นะคะ ทุกคนสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Instagram Loptel ค่ะ
เริ่มสนใจเรื่องของ sustainable ตอนไหนคะเรนนี่
คือต้องบอกเลยนะว่ามันตั้งแต่การปลูกฝังเลี้ยงดูของคุณแม่ อุ้ยไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นไหมนะ แต่ว่าบ้านเนี้ยชอบเวลาซื้อข้าวข้าวแกงถุงแกงอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบถุงพลาสติกมาใช่ปะแม่จะเป็นคนชอบเก็บมากจนพับถุงพับเก็บแล้วก็มา reuse ใช้ใหม่อย่างเงี้ย พอโตมาก็ได้มาทำงานอาสามากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้มันสิ่งที่ต้องตระหนักแล้วมันก็คือเป็นหน้าที่ของพลเมืองด้วยที่เราต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเทรนด์หรือเป็นสิ่งที่เราทำตามกระแส แต่เป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันทุกคนนะ
อืมอันนี้เป็นเหตุผลที่เลือกรับแบรนด์นี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง exact เลย อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ คือด้วยความที่ตัวคอนเซปต์แบรนด์นะคะเขาใช้ material แล้วก็วัสดุที่มีความรักโลกแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่า อุ้ยคอนเซปต์นี้มันน่าสนใจ แล้วก็ค่อนข้างที่ match กับไลฟ์สไตล์เรา เออสินค้าแฟชั่นอะสร้างขยะให้โลกใบนี้ แล้วก็สร้างขยะให้สิ่งแวดล้อมเยอะมาก อุ้ยเราดูเหมือนคนที่มี awareness ไหมคะ แต่ทุกคนต้องมีนะ อันนี้เรื่องจริงทุกคนต้องมี awareness นะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังทำ doll yard นะคะ อ่าซึ่งบรรทัดทองเป็นที่ที่แบบว่าเป็นที่เราไปบ่อยมากๆ เพราะเราแบบค่อนข้างจะไปหาอะไรกิน มันอยู่ใกล้สยามด้วยไง ปกติเป็นเด็กหยามเดินหยามนะคะ ก็หาอะไรกินเมนูหนึ่งที่อร่อยนะคะ ก็เราค่ะ เสร็จแล้วค่ะปรบมือ match กับรองเท้าไหม match กับรองเท้าไหมแต่ว่าด้วยความที่รองเท้าเนี้ยมันมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยก็เลยทำการบ้านมาก็คือหาชุด ก็คือได้ชุดมาจากนิสิตจุฬาที่เป็นดีไซเนอร์นะคะ ก็เป็นชุดที่มีคอนเซปต์เกี่ยวกับเอ่อ under the sea ใต้ท้องทะเล เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าอุตสาหกรรม fashion เนี่ยมันส่งน้ำเสียต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งน้ำเสียต่อทะเลด้วย ก็เลยอยากเลือกชุดมาที่มีความสะท้อนต่อสัตว์น้ำอุ้ยตื่นเต้นไหมอยากเห็นชุดยังอ่ะเดี๋ยวพาไปดูชุดกันดีกว่าอ่ะกล้อง follow กล้อง follow นี่นะคะก็จะเป็นชุดที่เราได้มานะคะ เป็นชุดที่ Oh my god it's so cute right ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็น mini dress นะคะ แล้วก็จะมีเป็น detail เป็นอวนทะเล อุ้ยมีปลาดาวด้วยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวไปลองนะคะ อันนี้คือจะตามมาจริงปะเนี่ย ไม่ต้องตามมาพอแล้ว พอแล้วอ้ายอ้ายอ้ายฮ่า Oh my god ลุควันนี้จะมีความเป็นแบบปลาหมึก มีความเป็นใต้น้ำปลาดาวนะคะ ซึ่งหนึ่ง detail ของชุดเราในวันนี้นะคะ คือจะเป็นเลกกิ้งถึงน่องที่จะเป็นลายใต้ทะเลด้วย อุ้ยเห็นไหมการแต่งตัวก็มี story การเลือกซื้อก็คืออนาคตของโลกอุ้ย มันมีคำคมอ่ะ อุ้ยปลาหมึก ยังขาดรองเท้า Loptel หนอดูหน่อยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นรองเท้าที่บอกเลยว่า อันนี้แอบลองใส่มาก่อนแล้ว แล้วแบบมันนุ่มอ่ะ
ปึ้ ง
Oh my god
เอา finish look finish look
งั้นเราไปเก็บของเดี๋ยวเราไปเตรียมตัว เจอกันที่บรรทัดทองค่ะ
ขาไป
ปกติเป็นคนที่เป็นพวกบ้าหอบฟางเนี่ยก็เวลาพกของเนี่ยก็ต้องพกเยอะหน่อย เดี๋ยววันนี้จะเอาถุงผ้าถุงใหญ่ ถือแป้งถือลิปสติกไปเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหลยืมไหลหยานะคะ อ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ อ่ะอยู่ดิ โอ้ยวุ่นวายหมดเลยอะเช้านี้ This one I'm so ready for today เจอกันบรรทัดทองค่ะ ร้อนเนาะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนอุทยานร้อยปีจุฬานะ ก็คืออยากได้mood เป็น feel แบบ เป็นป่า เป็นสวน เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างธรรมชาติหมดยกเว้นหน้าเรา
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ค่ะก็เอาจริงนะ ร้อน <laughs> แต่ว่าวันนี้ก็สนุกดีรู้สึกว่าได้ลองแต่งตัวอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้รองเท้าที่มีความ comfy เออ
เออ อ่ะโชว์รองเท้าไปหนึ่งสองสามปึ้ง เออ
Oh my god
นี่วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมพี่ยิม
เหนื่อยแต่สนุก
ถ่ายแบบรองเท้าเป็นยังไงบ้างคะ ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยบอกแอบยากแอบยาก แต่ว่าถ่ายออกมาโอเคนะ ภาพสวยเลย แบบก็สวย เออ ถือปืนทำไมอ่ะ
เฮ้ยหนูเปล่าหนูไม่ได้ทำอะไร
โอเค วันนี้เรนนี่เป็นไงบ้างครับ ถ่ายรูปวันนี้
อุ้ยวันนี้สนุกมากนะคะ ได้พี่ยิมช่วยเยอะเลย วันนี้เราถ่ายธรรมชาติไปแล้วจะไปถ่ายที่ไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตีกันต่ออ่ะ
อุ้ย
เพราะว่าตัวนี้มีแต่ธรรมชาติไงเขียวเข้าตาหมด
ใช่เพราะว่า รองเท้าเราเนี่ยจะ natural ก็ได้ จะ street fashion ก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า sustainability เท่ากับ style Oh my god
อ่ะ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไป
นี่ค่ะ เย้ปรบมือปรบมือเย้ เสร็จแล้วค่ะสำหรับถ่ายแบบแฟชั่นในวันนี้สนุกไหมคะพี่ยิม
สนุกมาก
อุ้ย
ทีมงานสนุกไหม
สนุกมาก
<laughs> ทำไมเสียงเงียบ
อ่า
จอยเวอร์
นะเออวันนี้ขอบคุณพี่ยิมมากนะคะที่มาช่วยถ่ายแบบนะคะเดี๋ยวรอดูในไอจีนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่นกัน
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเนาะ
ได้
ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นขอเปลี่ยนชุดก่อนแต่ว่าชุดใหม่แต่รองเท้าเดิมขอชุดหน่อยค่ะไม่เปลี่ยนรองเท้าไม่เปลี่ยนรองเท้ารองเท้าเดิมจะเข้ากันไหมเดี๋ยวรอดูอ่ะแล้วเจอกันที่สยามค่ะ
อ่าได้
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ย้ายมาที่ร้านอาหาร แล้วตอนนี้ขอกินข้าวเติมพลังงานจากที่ถ่ายแบบมาเหนื่อยทั้งวันหลังจากที่อยู่กับรองเท้า Loptel มาทั้งวันอะรู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ต้องคิดเยอะอะ เพราะว่าบางทีอะการบางครั้งงานจะออกมาข้างนอกครั้งหนึ่งต้องคิดว่าอุ้ยรองเท้านี้จะ match อะไรได้บ้างจะแต่งยังไงได้บ้างอะไรเนี้ยคือรู้สึกว่ามัน match ง่ายกับหลายๆสไตล์แล้วก็หลายๆชุดวันนี้คือ confirm จริงๆว่าใส่ถ่ายแบบทั้งวันทั้งขึ้นรถตู้รถบัส ขึ้นอะไรอะรถบรรทุกใช่ไหมพี่ยิมรถตุ๊กๆก็ขึ้นรถบรรทุกที่แบบไปขอลุงๆเขาขึ้นอ่ะก็ขึ้นได้ถ่ายกับน้ำอีกนะริมน้ำเอยพยายามกระโดดเอยอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันถ่ายกับหลาย situation ได้เลยก็รู้สึกว่ามันไม่เมื่อยเท้าแล้วก็รู้สึกว่าสบายมาก ก็อยากให้ทุกคนมันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทุกคนได้ลองใช้นะคะ กับรองเท้า Loptel ค่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ fashion อยู่ที่การเลือกของเราเองสมมติถ้าเราเลือกของที่มันดีต่อโลกอ่ะโลกมันก็จะดีขึ้นไปด้วย ซึ่งทุกวันนี้แบรนด์ fashion หลายแบรนด์พยายามเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเราสนับสนุนสินค้าที่มีความรักโลกมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เช่นกันค่ะฉันก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆเหรอฉันเป็นฮีโร่ปะเนี่ยแต่วันนี้นะคะก็ขอเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้านะอยากเห็นทำอะไรอยากถ่ายรูปที่ไหนหรือว่าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์หรือยังแต่ว่าก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
มันจะแฟร์ด้วยนะ
แฟร์ไหม
นางเงือกมาก mermaid
หาดสมิลา
เหมือนเลยเหมือนอะ
เขาบอกเอาสนุกแต่ไม่ตลก